ชาวราศีกุมภ์นะกับเรื่องที่คนโฟกัสเป็นพิเศษนะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะฮะ หกถึงสิบสอง มกรานะครับสองห้าหกแปดนะครับเข้าสู่ ปีหกแปดเต็มตัวแล้วนะครับ เรื่องแรกครับเรื่องของงานนะฮะ เพื่อนๆระวังเรื่องงานนิดนึงนะครับคือมันจะมีงานเร่งงานด่วนงานฉับพลันงานแก้ปัญหา หรือมีความไม่ราบรื่นของงานนะครับเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้ แต่คงไม่ใช่แบบโหทุกเรื่องเลยนะฮะแต่อาจจะเป็นเรื่องสำคัญสำคัญแล้วกันนะครับ แปลว่าถ้าสัปดาห์นี้ ถ้าเพื่อนๆมีนัดสำคัญ จะต้องมีการคุยหรือวันสำคัญอะไรบางอย่างเกี่ยวกับงานก็เน้นโฟกัสเป็นพิเศษนะฮะ เพราะว่าบางทีคนเรานะฮะสามร้อยหกสิบห้าวันคงไม่ได้มีวันสำคัญทุกๆวัน ทั้งทุกทั้งปีนะครับแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่มีวันสำคัญก็ เน้นเน้นโฟกัสเป็นพิเศษหน่อยครับอาจจะตื่นไวหน่อย หรือ ไปก่อนเวลาหรือเตรียมทำการบ้านล่วงหน้าที่ต้องคุยนะฮะหรือก็เหมือนง่ายคือ เราต้องโฟกัสในวันสำคัญของเราในช่วงสัปดาห์นี้เป็นพิเศษนะครับโอเคนะฮะไม่งั้นมันจะหลุดตกหล่นแล้ว มันผ่านให้เราเสียอารมณ์เสียความรู้สึกหรือเสียงานนะฮะโอเคครับต่อมาฮะ ดวงเรื่องของ เด่นเรื่องของเงินนะครับ พอจะหมุนเงิน หรือจับจ่ายใช้สอยได้ ดาวพฤหัสคือดาวเงินทอง โคจรอยู่ในตำแหน่ง ปทุมเกณฑ์นะครับ มันหมายถึง กฎเกณฑ์ที่เงิน ยังพอหมุนได้ใช้ได้แก้ปัญหาหรือค้าขายเด่นนะครับฉะนั้นช่วงนี้ พอจะโฟกัสเรื่องเงินได้ เผื่อว่าจำเป็นต้องหาต้องซื้อ หรือต้องใช้มันก็จะมีเงินในส่วนนั้นเข้ามา มีโอกาสได้รับพิเศษ มีโอกาสที่จะหมุนเงินหรือแก้ปัญหาการเงิน ได้นะครับหรือว่า มีความกังวลอะไรเกี่ยวกับเงินทองนะครับหรือทรัพย์สิน ก็ให้รู้ว่า อ่ะยังมีตัวช่วย หรือมีทางแก้ทางออกนะครับเรื่องของเงินทองนะฮะต่อมาครับ ดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของ มีดาวอาทิตย์กับดาวพุธนะฮะ ดาวคู่เนี้ย มันเป็นคู่ดาวที่เด่น อยู่ในจุดหรือตำแหน่งเกี่ยวข้องกับโชคลาภนะครับ แสดงว่า มันจะมีข่าวดีๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภนะฮะข่าวดีๆเกี่ยวกับเรื่องของ นอกจากโชคลาภนะครับมีโอกาสได้เงินหรือได้รับพิเศษนะฮะหรือการพูดคุยเรื่องสำคัญสำเร็จครับช่วงนี้ดาวพุธคือปากวาจา โคจรอยู่ในตำแหน่งโชคลาภอยู่คู่กับดาวอาทิตย์นะฮะ สัมพันธ์คือหนึ่ง หนึ่งแฟนให้โชคให้ลาภ สองวาจาพูดคุยเรื่องของเงินทองสำเร็จสาม ถ้าต้องคุยหรือเคลียร์ เรื่องอะไรก็ตามนะฮะเราคุยเราเคลียร์ด้วยตัวเองสำเร็จนะครับ แต่มันจะมีงานเร่งด่วนฉับพลันหรืองานแทรกเข้ามาครับในช่วงสัปดาห์นี้ หรือกิจกรรมเสริมเพิ่ม กว่าวันปกติที่เรา ต้องทำนะฮะมีอะไรที่มันด่วนแทรกเข้ามาแน่ๆให้เราเตรียมความพร้อมดีๆอย่าเพิ่งตื่นตระหนกตกใจนะครับ บางอย่างจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับใน การที่จะแก้ในการที่จะเคลียร์แต่โดยรวมก็ถือว่าน่าพอใจและสำเร็จนะครับ ในภารกิจที่ทำ คือใช้ไอเดียใช้ปัญญาใช้การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า หรือไหวพริบนะครับสุดท้าย ทำงานแล้วก็แก้ปัญหาได้ เบ็ดเสร็จเด็ดขาดสวยงามนะฮะมันจะเป็นเรื่องเงินงานหรือความรักนะครับโอเคนะ ประการต่อมาครับ อันเนี้ย คือเรื่องที่ต้องระวังนะครับหนึ่ง ระวังปัญหา ที่มีความอึดอัดใจ เกี่ยวกับครอบครัวนะครับ เมื่อสักครู่นี้ได้บอกว่าแฟนช่วยก็โอเคก็ช่วยในส่วนที่ช่วยได้ช่วยนะช่วยช่วยไปนะครับเออ เพียงแต่ว่าเรื่องของครอบครัวนะฮะ ดาวศุกร์นะฮะโคจรอยู่คู่กับดาวเสาร์นะครับ มันจะมีปัญหา ขลุกขลักหรือไม่สบายใจหรือ เรื่องอะไรที่เรากังวลนะฮะเกี่ยวกับสมาชิกในครอบครัวบางคน คนที่ว่าบ้านป่วยไข้ไม่สบาย คนคนในบ้านมีปัญหาเรื่องงานเรื่องเงิน บางคนนะฮะมีปัญหาเรื่องของสภาพคล่องทางการเงิน ในการหมุนเงินในครอบครัวคืออะไรก็ตาม ที่ มี เรื่องของสมาชิกในบ้านครอบครัวเราจะห่วงกังวล กับคนเหล่านั้นนะครับหรือข้าวของเครื่องใช้บางอย่าง แตกหักเสียหาย พัง หรือว่าอะไรก็ตามที่จะไม่ต้องซ่อมหรือต้องซื้อใหม่นะครับนี่คือหลักๆมันก็จะมีปัญหาเรื่องของไม่บ้าน ก็คนนะฮะ ที่อยู่ในเป็นสมาชิกครอบครัวนะครับ มันจะมีเรื่องอึดอัดมีความกังวลนะฮะดาวศุกร์กับเสาร์ก็เรียกดาวเป็นคู่ศัตรู โคจรทับเราอยู่ มันก็จะมีความวิตกกังวล เรื่องอะไรก็ตามที่ทำให้เรากังวลได้นะฮะบางคนนี่ แบบเรื่องเงินงานฉันไม่ซีเรียสนะฮะปัญหาหนักแค่ไหนฉันก็ไม่กลัวแต่ถ้าเรื่องความรักแตะนิดนึงฉันแย่เลยนะครับแต่บางคนเรื่องความรักฉันไม่ซีเรียสเลย แต่เรื่องเงินฉันแย่เลยนะครับ อะไรก็ตามนะฮะที่เรา กังวลนะฮะเออต้องบอกเพราะแต่ละคนมันมีความรู้สึกกังวลที่แตกต่างกันแต่อย่างน้อยโอเคครับมันจะมีความ กังวลแล้วก็วิตกต่างๆนะครับฉะนั้นช่วงนี้พยายาม อย่าซีเรียสเครียดครับ แก้ไปเรื่องๆไป แก้ได้ก็แก้แก้ไม่ได้ก็เอาไว้ก่อนนะฮะ มันยังมีเวลา หรือจะหาคนมาช่วยก็ได้นะครับฉะนั้นใจเราต้องสบายใจก่อนนะฮะ ทำไงได้ให้เราสบายใจก่อน แล้วค่อยๆแก้ไปทีละเรื่องเดี๋ยวก็แก้ได้นะครับโอเคนะเราต้องชาร์จพลังสมองร่างกายให้เต็มที่ แล้วค่อยแก้นะครับโอเคนะมันแก้ได้แหละแต่ว่าไอ้ดาวแห่งความกังวลมันคอเคลียเกาะอยู่ข้างหลังเรานะฮะหรือขี่บ่าเราอยู่นะฮะ ฉะนั้นก็พยายาม ค่อยๆแก้ทีเรื่องทีเรื่องนะครับโอเคนะฮะใจเย็นๆแก้ได้แน่ๆ โอเคครับนี่คือเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นครับขอให้โชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจให้นะครับสวัสดีครับ